ยังคงไม่หยุดนะครับ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ทุกเช้า เสาร์อาทิตย์จะหนักกว่านี้อีก ไม่ต้องนอนเลย ฝั่งเนี้ย ที่ได้ยินอยู่ฝั่งซ้ายมือผมเนี่ย เปียโน ฝั่ง ขวาเนี่ย ทีวี เปิดตีสองตีสามเลย บางวันหลายๆวันด้วย เปิดพร้อมกัน ดังพร้อมกัน ประสานเสียง โอ้โห ไม่ต้องนอน ตื่นมาตั้งแต่ตีห้าครึ่ง ผมรู้สึกว่าเขาเป็นนักดนตรี เป็นอาจารย์สอนเพลง หรือ อะไรสักอย่างเนี่ย เห็นแบก เครื่องดนตรีประจำ ยังไม่หยุด ครับ ก็ ถ้ามันมี การ ลดเสียงพวกนี้ ผมว่าคงโดนใจคนหลายๆคนนะ อันนี้เอาแบบบรรยากาศสดๆ ให้เห็นกันเลยว่า โอ้ แต่เช้าเลย นะ ยังไม่หยุด บัณฑิตอึ้งรังสี